สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ธนาคารกสิกรไทย เสนอ เปิดประเด็นเศรษฐกิจเด่น ถอดรหัสค้นหากลยุทธ์ก้าวสู่ความสำเร็จกับรองศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัย และดรวีรินทิรานาทองบ่อจรัสในแก้เกมเศรษฐกิจ สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทย โตโยต้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการแก้เกมเศรษฐกิจรายการที่นำเสนอเรื่องราวของเศรษฐกิจไทยเศรษฐกิจโลก
แก้เกมเศรษฐกิจ
ชี้ทางรุ่งหลบทางร่วง รู้เรื่องเศรษฐกิจพิชิตความสำเร็จอย่างยั่งยืนไปด้วยกันนะคะ และในวันนี้ค่ะ เวทีแก้เกมเศรษฐกิจของเราจะมาเปิดประเด็นข่าวเด่นเศรษฐกิจถอดรหัสและเคาะกลยุทธ์เกี่ยวกับ
ครับ
10 ธุรกิจเด่นประจำปี 2568 นี้ว่าธุรกิจอะไรมาแรงนั่นเองค่ะ
คือต้องบอกก่อนนะครับว่าปีนี้เนี่ยแรกๆทุกคนก็เชื่อว่าเศรษฐกิจไทยน่าจะโตประมาณ 3% แต่พอประธานาธิบดีทรัมป์ขึ้นดำรงตำแหน่งเราก็พบว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยมีอุปสรรคมากขึ้นเพราะมีการตั้งกำแพงภาษีภาพต่อมาก็คือว่าพอสถานการณ์ของโลกที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยมันก็เลยทำให้หลายๆประเทศเนี่ยเขาตั้งรับและเขาก็เริ่มที่จะ ลดนะครับการจับจ่ายใช้สอยของเขาบ้างทำให้เราเผชิญกับปัญหาการส่งออกที่อาจจะไม่เด่นมากดังนั้นพอเศรษฐกิจที่มันมีอาการซึมลงกับฐานของรัฐบาลที่อาจจะมีงบประมาณในการกระตุ้นเศรษฐกิจไม่มากนักและแบงก์ชาติลดอัตราดอกเบี้ยลงนะครับเขายังระมัดระวังในการปล่อยสินเชื่อทำให้เศรษฐกิจเนี่ยมันเดินหน้าฟื้นตัวแบบช้าๆวันนี้จะมาคุยกันว่าเอ๊ะและที่มหาลัยแห่งค้าไทยโดยศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจเนี่ยแถลงข่าวไว้เมื่อประมาณปลายปี 67 นะครับว่า 10 ธุรกิจเด่นมีอะไร
ค่ะ
ผ่านไป 4-5 เดือนเนี่ย ยังเหมือนเดิมไหม
ทั้งหมดนี้นะคะย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นข้อมูลของศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย จากการสำรวจมานะคะว่า 10 ธุรกิจที่มาแรงแล้วก็เด่นมากๆเป็น 10 ธุรกิจที่เป็นดาวรุ่งในปี 68 ล่าสุดเป็นอย่างไรไปติดตามในเปิดประเด็นแก้เกมเศรษฐกิจในวันนี้ค่ะ
ช่วงเปิดประเด็นแก้เกมเศรษฐกิจ สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทย โตโยต้า
เปิดประเด็นแก้เกม4ในวันนี้นะครับจะมาพูดคุยถึงธุรกิจเด่นในปีมะเสง 2518 ว่า ยังเหมือนเดิมหรือไม่ ภายใต้เศรษฐกิจที่มีความผันผวนมากขึ้นและมีอะไรบ้างแต่ก่อนที่เราจะเปิดประเด็นทางด้าน10 ธุรกิจเด่นนั้นต้องถามอาจารย์ปอ
ค่ะ
และถามท่านผู้ชมนะครับลองคิดในใจว่าตอนนี้เนี่ยเมื่อนึกถึงคำว่าเทรนด์เรานึกถึงอะไรบ้างบนเวทีโลกหรือที่เราเห็นจนเจนตานึกถึงอะไรบ้าง
ท่านผู้ชมก็ตอบหน้าจอไปพร้อมกันได้เลยนะคะอาจารย์ถามมาตอบได้ค่ะ
ครับ ครับครับ
เป็นเรื่องของสุขภาพ สุขภาพนี้น่าจะมาแรงเป็น1
ครับ
ใน 10ไหมคะ
เป็นครับต้องบอกว่าเรื่องสุขภาพเนี่ยมันเจือกับด้วยความสวยความงาม
ค่ะ
เวลาไปโรงพยาบาลเนี่ย เขาบอกว่าไปโรงพยาบาลทำไม เขาบอกว่าอ๋อไปรักษาผิวพรรณไปฉีดฟิลเลอร์ทำให้หน้าเด้งและบางทีก็ไปเปลี่ยนหน้า
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเรื่องของสุขภาพเทรนด์สุขภาพเนี่ยมาแรงมากเพราะว่าคนมีอายุยืนยาวขึ้น
แล้วมีอีกค่ะ
ครับมีอะไรครับ
ที่คิดถึงนะคะก็คือเรื่องของธุรกิจสายมูค่ะ
โอ้โหอันนี้ชัดเจนตอน
ก็เห็นจากนักท่องเที่ยวชาวจีนมาโอ้โห
นี้ในกระแสของ YouTube นะ
ใช่ค่ะ
กระแสของในโลกออนไลน์นะครับเวลาบรรดาหมอดูฮวงจุ้ยหมอดูเปิดไพ่ต่างๆหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็มาแรง
ค่ะ อยากรู้แล้วค่ะไล่เลยดีกว่า
ครับเพราะฉะนั้นผมเติมเทรนด์ก่อนนะครับว่าเวลาเราพูดถึงธุรกิจเด่นเนี่ยตามหลักทางวิชาการเขาบอกว่าความต้องการซื้อของคนเนี่ยหรือว่ากระแสที่คนจะนิยมสินค้าต่างๆเนี่ยมันมีเรื่องของรสนิยมของลูกค้า
ค่ะ
หรือกระแสแฟชั่นหรือกระแสนิยม
อืม
เพราะเทรนด์แรกที่มาแรงมากๆคือสอเสือแรกเลยนะครับความสวยความงาม เทรนด์นี้เนี่ยนะครับจะมาแรงมากเพราะว่าความสวยความงามสุขภาพเนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยต้องการเพราะว่าทุกคนมีอายุยืนยาวขึ้นเมื่ออายุยืนยาวขึ้นหลายคนบอกว่าตอนนี้อยากอยู่ถึง90ปี100ปีและเมื่ออยู่แล้วต้องสวยด้วยดังนั้นเนี่ยตรงจุดนี้เป็นเทรนด์อันดับหนึ่งนะครับ
อืม
เทรนด์อันดับ2เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเทรนด์ของทางด้านสิ่งแวดล้อม เพราะตอนนี้เนี่ยในเรื่องของทางด้านภาวะโลกร้อนหรือว่าการดูแลสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นเทรนด์เพราะทุกคนบอกว่าตอนนี้ต้องดูแลแล้วก็รักโลกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับเทรนด์ที่3เนี่ยเป็นเรื่องของ สาย modern ก็คือว่าความเป็นพฤติกรรมของคน Gen Z คน Gen Y เนี่ยจะกำหนดทิศทางของทางด้านนะครับพฤติกรรมของคนที่จะเปลี่ยนแปลงไปเยอะเพราะตลาดใหญ่ที่สุดตอนนี้ของทั้งโลกเนี่ยคือตลาดของคน Gen Z กับคน Gen Y ในเรื่องที่4เนี่ยนะครับจะเป็นเรื่องของทางด้านสาย IT
อันนี้ก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วนะคะ
แน่นอนตอนนี้เวลาทุกคนทำอะไรก็ตามเนี่ยก็จะนึกถึงทางด้านถึง AI ถูกไหมครับเรื่องของ
ใช่ค่ะ
AI เรื่องของเทคโนโลยีและเรื่องสุดท้ายนั้นเป็นเรื่องของการปรับตัวไปตามเศรษฐกิจที่มีความผันผวนครับนี่คือกระแส 5 กระแสที่จะทำให้เราจะอยู่ในธุรกิจเด่นหรือไม่
สรุปก็คือ 10 ธุรกิจเด่นในปีนี้ที่มาแรงเป็นดาวรุ่งก็มีดังต่อไปนี้เลยนะคะอันดับ
ครับ
1 ธุรกิจการแพทย์และความงามธุรกิจ Cloud Service และธุรกิจบริการ Cyber Security อันดับ 2 Social Media และ Online Entertainment ธุรกิจจัดทำคอนเทนต์ก็อย่างเช่นยูทูบเบอร์รีวิวสินค้าแล้วก็อินฟลูเอนเซอร์ค่ะอันดับ 3 ธุรกิจ E-commerce ธุรกิจ Soft Power ไทยโดยเฉพาะซีรีส์ภาพยนตร์ธุรกิจโฆษณาและก็สื่อออนไลน์นะคะอันดับ 4 ก็คืองานคอนเสิร์ตมหกรรมจัดแสดงสินค้าธุรกิจอีเวนต์และรวมถึงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยอันดับ 5 ธุรกิจความเชื่อก็คือเรื่องของสายมูหมอดูฮวงจุ้ยธุรกิจเงินด่วนโรงรับจำนำธุรกิจประกันภัยและก็ประกันชีวิตค่ะอันดับ 6 ธุรกิจการให้บริการผ่านแพลตฟอร์มต่างๆอย่างเช่นแม่บ้านรายวันการซ่อมแซมอุปกรณ์รวมถึงเรื่องของผับบาร์คาราโอเกะนะคะอันดับ 7 คลินิกกายภาพธุรกิจให้บริการสถานีชาร์จรถไฟฟ้า ธุรกิจ EV แล้วก็เรื่องของการติดตั้งรถ EV นะคะติดตั้งเครื่องชาร์จไฟฟ้าแบบนี้เป็นต้นค่ะ รวมถึงธุรกิจสัตว์เลี้ยง การขายอาหาร อุปกรณ์และแฟชั่น และก็การดูแลสัตว์เลี้ยงด้วย อันดับ 8 ธุรกิจด้านการเงินการธนาคารนะคะ แล้วก็มีเรื่องของธุรกิจตู้หยอดเหรียญเครื่องดื่มอาหารและธุรกิจเครื่องสะดวกซัก นั่นก็คือเรื่องของเครื่องซักผ้านั่นเองค่ะ รวมถึงธุรกิจท่องเที่ยวโรงแรมทัวร์และธุรกิจเกี่ยวเนื่อง อันดับ 9 ธุรกิจโทรคมนาคมสื่อสาร อย่างเช่นผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ต หรือว่าสัญญาณสื่อสารต่างๆ รวมถึงธุรกิจโลจิสติกเดลิเวอรี่และคลังสินค้า ทนายความและการตรวจสอบบัญชี ที่สำคัญก็คือสตรีทฟู้ดแล้วก็ตลาดนัดกลางคืนก็อยู่ในอันดับที่ 9 นี้นะคะ ปิดท้ายที่อันดับที่ 10 ค่ะ ธุรกิจอาหารและเครื่องดื่ม ธุรกิจพลังงานทดแทนอย่างเช่นโซลาร์เซลล์ โรงพยาบาลคลินิก แล้วก็เรื่องราวเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงด้วย นั่นคือ 10 อันดับธุรกิจของเราในปีนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นอาจารย์ได้เปิดประเด็นไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
ท่านผู้ชมอดใจรอสักครู่ค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาจะลงลึกในรายละเอียดนะคะ ในช่วงถอดรหัสแก้เกมเศรษฐกิจค่ะ
สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทย โตโยต้า
กลับเข้าสู่แก้เกมเศรษฐกิจค่ะ จากข้อมูลของศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ได้มีการสำรวจแล้วก็เคาะออกมาแล้วว่า 10 ธุรกิจเด่นในปีนี้มีอะไรบ้างนะคะ
ครับต้องบอกนะครับว่าแม้ว่าเหตุการณ์ทางเศรษฐกิจอาจจะดูพลิกผันไปบ้าง แต่สิ่งที่พูดถึง 10 ธุรกิจเด่นนั้น เป็นเรื่องของเหมือนกับคำว่า mega trend มันเป็นเทรนด์ที่เกิดขึ้นแบบคงเส้นคงวาหล
ค่ะ อืมั
กๆนะครับ ก็คืออย่างที่บอกนะฮะ4อันดับแรกเนี่ยที่คงเส้นคงวาแน่ๆก็คือ 1 ความสวยความงามสุขภาพนะครับอันที่2เนี่ยคือเรื่องเกี่ยวกับพฤติกรรมของคนรุ่นใหม่นะครับที่เป็นสาย
ค่ะ
modern เนี่ยนะครับและต่อมาเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมอันนี้เทรนด์หลักแน่ๆอันที่
ค่ะ
4 คือเรื่องของสายมูความเชื่อความศรัทธาซึ่งเป็น DNA ของคนเอเชีย
ค่ะ
นะครับและอันที่5เนี่ยเป็นเรื่องของตามภาวะเศรษฐกิจเนี่ยอันนี้อาจจะเป็นเรื่องที่พลิกผันตามสถานการณ์ได้
ค่ะ มีคำถามจากแฟนๆรายการถามอาจารย์โดยเฉพาะเลยนะคะ
ครับ
ว่าถ้าเขาต้องการที่จะมีส่วนร่วมมาแบ่งเค้กหรือว่ามาคว้าโอกาสความสำเร็จใน10ธุรกิจเด่นหรือว่า5ด้านที่อาจารย์บอกไปเนี่ยนะคะเขาจะต้องทำอย่างไรบ้าง
ครับ อันนี้ต้องการอยู่แล้วเพราะไงรู้ไหมครับเพราะว่ารายการแก้เกมเศรษฐกิจเนี่ย
ค่ะ
เราทำรายการนี้เพื่อเปิดมุมมองเปิดความคิดและก็มอบแนวทางตลอดจนให้ข้อมูลข่าวสารเพื่อจะให้ทุกคนได้ฉกฉวยจังหวะแล้วก็คว้าชัยในเกมเศรษฐกิจจะได้มีเงินทองเข้ากระเป๋าเพราะฉะนั้นถามอะไรครับจะถามตรงๆเรื่องอะไรต่างๆถามมาให้ได้หมดเลย
ค่ะ ถามมาได้เลยที่เวทีแก้เกมเศรษฐกิจเรามีกูรูผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐศาสตร์ระดับประเทศรอให้คำตอบท่านผู้ชมอยู่นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้อาจารย์เตรียมรับเลยค่ะมีคำถามมามากมายนะคะ
ครับ พร้อมครับ
ไปติดตามสกู๊ปพิเศษของดร.โสภชาเอี่ยมโอภาสอาจารย์ประจำคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเลยค่ะ
ขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านมากเลยค่ะ เรื่องราวของธุรกิจนะคะยังคงเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะแล้วก็เชื่อแน่ว่าประชาชนคนไทยนะคะก็อยากจะทำธุรกิจนะคะ อยากมีธุรกิจส่วนตัว อยากทำธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะแล้วก็อาจจะยังมีคำถาม อาจจะยังลังเลใจ วันนี้นะคะเราไปฟังกันค่ะว่าประชาชนคนไทยนะคะมีคำถามอะไรฝากไปยังรายการแก้เกมเศรษฐกิจบ้างค่ะ
ตอนนี้ถ้าอยากทำธุรกิจต้องเริ่มอย่างไรดีคะ
อยากรู้ว่าธุรกิจเด่นมีข้อสังเกตยังไงคะ
ทำธุรกิจยากไหมคะ ต้องเตรียมตัวยังไงบ้างอาจารย์ปออาจารย์ธนวัฒน์ช่วยบอกหน่อยค่ะ
ถ้าอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง จะต้องเริ่มต้นยังไงดี ช่วยแก้เกมเศรษฐกิจให้คนอยากทำธุรกิจหน่อยนะคะ
อยากถามทางรายการแก้เกมเศรษฐกิจค่ะ ว่าเริ่มต้นทำธุรกิจยังไง เริ่มต้นยากไหมต้องปรับตัวยังไง ช่วยตอบหน่อยนะคะ
เมื่อก่อนเคยคิดอยากทำธุรกิจครับ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะต้องเริ่มต้นยังไง หรือมีขั้นตอนมากน้อยแค่ไหนอะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีคนแนะนำหรือมีคนช่วยไกด์เนี่ยก็จะดีมากเลยครับ
ธุรกิจเด่นมีหลากหลายในแต่ละปี แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันโดดเด่นจริง ๆ คะ
คำถามต่างๆนะคะ จากแฟนรายการแก้เกมเศรษฐกิจค่ะ น่าสนใจมากๆค่ะ แล้วก็คงจะต้องขอให้อาจารย์ทั้งสองท่านนะคะ ช่วยตอบคำถามนะคะ เพื่อเป็นการแก้เกมเศรษฐกิจให้กับทุกๆ คนด้วยนะคะ ดิฉันดรโสภชาเอี่ยมโอภาสคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยรายงาน
ขอบคุณอาจารย์เฟิร์นมากค่ะ และที่สำคัญคือขอบคุณคำถามทุกคำถามที่ส่งมาที่ห้องส่งของเรานะคะ พร้อมนะคะ
ครับ
ไปฟังคำตอบกันเลยค่ะ ในช่วงของถอดรหัสแก้เกมเศรษฐกิจค่ะ
ช่วงถอดรหัสแก้เกมเศรษฐกิจ สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทย โตโยต้า
ถอดรหัสแก้เกมเศรษฐกิจในวันนี้นะครับ จะมาพูดถึงในเรื่องของ 10 ธุรกิจเด่นในปี 2568 ภายใต้ภาวะผันผวนว่ามีอะไรและเราจะยืนอยู่ตรงจุดนี้ และเข้าไปสู่โอกาสทางธุรกิจได้อย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นคำถามที่ถามมาเนี่ยคำถามแรก ๆ อาจารย์ปอ ก็จะถามว่าเอ๊ะเราจะรู้ได้ไงว่าธุรกิจนั้นเนี่ยมันเด่นจริงๆ
ใช่ค่ะ
วิธีดูเนี่ยเอ๊ะถ้าปีนี้รู้แล้วปีถัดๆไปยังเด่นไหม
แล้วจะเริ่มต้นทำธุรกิจเหล่านี้ด้วยวิธีไหน
เพราะฉะนั้นขอถอดรหัสที่ 1 ก่อนนะครับ
ค่ะ
วิธีดูแล้วเนี่ยเราต้องบอกว่าวิธีดูคือการดูเทรนด์ของโลกที่เรียกว่า megatrend ภาควิชาการหรือภาคส่วนของเศรษฐกิจโลกเนี่ยเขาจะมีการศึกษาเรื่องเกี่ยวกับแนวโน้มหรือทิศทางที่เรียกว่า megatrend เขา megatrend คือเป็นเทรนด์ใหญ่ที่ไม่มีใครเปลี่ยนแปลงมันได้เลย มันเป็นเทรนด์ที่ยังไงก็เกิดขึ้นแน่และทางโลกเจอ เขาถึงเรียกเหมือนกับ megatrend นะครับซึ่งตรงส่วนนี้เนี่ยถ้าถามว่า megatrend ที่สำคัญเนี่ยที่เราบอกคืออะไรบ้างข้อหนึ่งคือความเป็นสังคมเมือง
สังคมเมือง
สังคมเมืองเนี่ยเขาบอกว่า มนุษย์เนี่ยจะรวมกันอยู่ในเมืองใหญ่
ค่ะ
และก็เมืองใหญ่เนี่ยก็จะอยู่ในคอนโดมิเนียม
อืม
เขาก็จะบอกว่าโลกใบนี้มันจะเต็มไปด้วยคนที่อยู่ตึกสูง และพออยู่ตึกสูงปั๊บเนี่ยพฤติกรรมเนี่ยมันจะเป็นพฤติกรรมของความทันสมัย
ค่ะ ทุกอย่างต้องสะดวกสบาย
ความสะดวกสบายอ่ะผมถามว่าตอนนี้อาจารย์ปอซึ่งอยู่ใน10ธุรกิจเด่นนะ
ค่ะ
ถามว่าตอนนี้เวลาทานอาหารทานที่ไหนครับ กลิ้ง
ไม่ต้องขับรถออกไป
กดโทรมาหน่อยร้านเจ้าร้านมิชลินหรือเจ้าร้านประเภทรีวิวยังไงกดได้หมดครับ
ค่ะ
ค่าบริการนิดนึงแล้วตอนนี้ถามว่าต้องซื้อรถไหมบางทีบอกไม่ต้องอยากจะไปไหนก็ตามไม่ต้องดูที่จอดรถนั่ง Delivery ไป มีการรับส่งคิดค่าบริการทันทีทันใด
ค่ะ ค่ะ
และอยากจะทานอาหารตอน ตี 3:30ทำไงครับ
ก็ได้อยู่ได้เลย
พอเขาเปิด24ชั่วโมง
ส่งตรงถึงบ้าน
เพราะนั้นนี่คือความสะดวกความสบายซึ่งมันคือเทรนด์ที่มันเป็นเขาเรียกว่า megatrend แน่ๆนะครับพอเราดู
ค่ะ
megatrend แล้วเนี่ยอันนี้ต้องผสมอีกอันหนึ่งคือ ประเทศไทยเขามีแนวนโยบายอย่างไง เมื่อก่อนสมัยรัฐบาลที่แล้วเขาบอกว่ามี
ค่ะ
12 S curve
ค่ะ
รัฐบาลชุดนี้เนี่ยนะฮะของนายกแพทองธารเนี่ยเขาตั้งว่า 8 Ignite Thailand
อืมตอนนี้มาแรงคือคำว่า Ignite Thailand
8 Ignite Thailand มีอะไรครับหนึ่งที่เราคุยกันอันดับเนี่ยคือเทรนด์สุขภาพ นะครับเทรนด์เกี่ยวกับทางด้านรถยนต์
ค่ะ
การเป็น hub ของการท่องเที่ยวนะครับนั่นคือสิ่งที่เขาเรียกว่าดูจาก
ค่ะ
Ignite Thailand เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกครับเวลาที่จะดูเนี่ยนี่คือเทรนด์ที่บอกว่าเทรนด์สุขภาพเนี่ยมาแน่ๆนะครับเทรนด์ของ IT มาแน่ๆนี่คือรหัสที่1เราจะรู้ได้ไงว่าเราอยู่ในเทรนด์นั้นจริงๆเพราะบางทีเราจัดแค่10ธุรกิจเด่นบางคนอาจบอกว่าธุรกิจมันมีเป็นร้อยเป็นพันเราอยู่ในธุรกิจเด่นไหมจึงจัดหมวดให้5หมวด
ค่ะ ค่ะ
นะครับและก็ให้ไปดูถึง megatrend รวมๆกับทางด้านนโยบายของรัฐบาลซึ่งก็ขอยึด Ignite Thailand 8 Ignite Thailand นี่คือถอดรหัสอันที่1
ค่ะ ค่ะ
ถอดรหัสอันที่2เนี่ยก็คือว่าและเราจะเริ่มต้นยังไงเราจะมั่นใจได้ไงว่าสิ่งที่เราอยู่ในธุรกิจที่มันเด่นเนี่ยของเรามันเด่นจริง
ค่ะ
นะครับและรหัสที่3คือวิธีการปรับตัวเมื่อสถานการณ์มันมีความผันผวน
อา
นี่คือเรื่องของการอยู่กับ10ธุรกิจเด่นครับ
เราจะไปต่อกันเลยนะคะกับรหัสที่2
ครับ
แล้วจะเริ่มต้นธุรกิจเหล่านี้ได้ยังไงค่ะ
รหัสที่2เนี่ยมันแยกเป็น2มุมนะครับคนที่ทำธุรกิจนี้อยู่เนี่ยนะครับกับคนที่อยากจะเริ่มต้นกับธุรกิจนี้ ข้อแรกถ้าท่านอยู่ในกลุ่มของ5หมวดหรือ10ธุรกิจเด่นคำถามที่สำคัญคือ สิ่งที่ท่านทำเนี่ยมันทันสมัยเพียงพอไหม
อืม
เพราะเทรนด์ในยุคนี้ต้องมีความทันสมัยเช่นถ้าสมมติว่าท่านอยู่ในหมวดของทางด้านท่องเที่ยว
ค่ะ ค่ะ
คำถามคือท่องเที่ยวเนี่ยมันง่ายต่อนักท่องเที่ยวไหม
อ
มันืมีการรีวิวให้เห็นไหมท่านเคยอยู่ในช่องทางรีวิวเป็นภาษาอังกฤษได้ไหมแผ่นป้ายเนี่ยรับนักท่องเที่ยวไหมเพราะว่าคำว่าเทรนด์ของเศรษฐกิจเนี่ยปีนี้มันเป็นเทรนด์ของการท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นจะมีหลายหมวดครับเช่นเทรนด์ของสตรีทฟู้ดนะครับหรือตลาดนัดกลางคืนเนี่ยมันเอื้อไหมที่นักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับเขาจะเข้ามาจับต้องเราได้ง่าย
ม อืม อ๋อ
ราคาของเราเนี่ยจับต้องได้ไหมและท้ายสุดสินค้าเรามันดูเป็นอัตลักษณ์โดดเด่นจริงไหม
เรียกว่ารหัสที่2นี่สำคัญนะคะ
ครับ
ไม่ใช่แค่มีเงินลงทุนเท่านั้นไม่ใช่แล้วต้องมีองค์ความรู้
ครับ ครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ในธุรกิจนี้และเราจะรวยนะอย่างเช่นความสวยความงามเนี่ยนะครับหรือสุขภาพเนี่ยอาหารเพื่อสุขภาพเราก็จะต้องมีว่าอาหารของเราเนี่ยนะครับหรือ
อืม
เครื่องสำอาง
ค่ะ
หรือสิ่งประทินผิวต่างๆเนี่ยมันมีหลักการทางวิทยาศาสตร์รองรับและถ้าเรามีใบรับรองนะครับหรือมีสรรพคุณไปเชื่อมโยงกับสถาบันการศึกษามีการตรวจนะครับ
อืม
ถึงในเรื่องของมาตรฐานอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยเราจะเสริมความเด่นของเรา
อืม
นะครับหรือการเป็นโรงพยาบาลหรือเป็นคลินิกนะครับไม่ว่าจะเป็นของคนหรือของน้องๆนะครับสัตว์เลี้ยงเนี่ยเราดูแล้วเนี่ยราคาจับต้องได้ไหมดูแลสะอาดสะอ้านน่าเชื่อถือไหมเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องของการที่เราปรับเข้าไปสู่เทรนด์ต่างๆ
อ๋ออ๋อแสดงว่ารหัสที่2ที่อาจารย์อธิบายมาทำให้เห็นภาพเลยว่าเราไม่ใช่แค่มีเงินลงทุนเท่านั้นแต่เราต้องมีองค์ความรู้และก็ต้อง
ครับ ต้องรู้จริง
รู้ลึกรู้จริงจะได้ไม่พลาด
ต้องบอกเลยนะ ใช้กลยุทธ์แบบซุนวูครับรู้เขารู้เรารบ100
ค่ะ
ครั้งชนะ100 ครั้ง ก็คือรู้เขาคือรู้ทั้งหมดเลยนะว่าเทรนด์ของโลกใบนี้เทรนด์ของคนไทยต้องการอะไร
สินค้าเราที่จะนำเข้าสู่ในตลาดเนี่ยเราพร้อมแค่ไหน
ครับ ใช่แล้วก็ดูในโลกโซเชียลครับ ไปดูว่าเอ๊ะร้านเด่นๆร้านดังๆเนี่ย
อืม
เขาเป็นยังไงเขาจัดเรียงยังไงเขาจัด shelf วางของยังไงเขามีบุคลิกยังไง เดินไปดูซะ และค่อยมาจับของเรา
เรียกว่า ก็คือง่ายๆต้องขยันน่ะขยันหาข้อมูลด้วย
ใช่ ต้องรู้ครับต้องรู้ทำงานต้องรู้ยุคนี้เนี่ยเขาเรียกยุค
นะคะ
Data Analytics แบบ AI ไง
ค่ะ อืม
และเดี๋ยวนี้นะเขาบอกว่าถ้าไม่รู้เนี่ยก็ถามไง
ค่ะ
ถามพวกแชทต่างๆครับถามแป๊บเดียวรู้หมดเลย5
อา
นาทีเนี่ยพอจะรู้หมด
โอ้โฮพอฟังรหัสที่2แล้วรู้สึกแบบคึกคัก
เห็นไหม ครับ
รู้สึกอยากจะลุกขึ้นไปทำธุรกิจเลย
และที่สำคัญเนี่ยมันตรวจสอบงบทางการเงิน เขาบอกว่าตอนนี้ร้านอาหารเวลาคนทำอาหารเนี่ยเขาจะมีลักษณะเขาเรียกว่า
อา
point of sale
ค่ะ
ก็คือมันจะมีโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะ เวลาอาหารเข้ามาเนี่ยหัดบันทึกหน่อย
ค่ะ
คือเวลาเราขายของหัดบันทึกหน่อย แล้วบางทีเดี๋ยวนี้เขาบันทึกด้วยอิเล็กทรอนิกส์จะรู้ทันทีวันจันทร์ขายอะไรได้ดี วันอังคารขายอะไรได้ดีวันพุธขายอะไรได้ดี
ค่ะ
ขายเวลาไหนเนี่ยมันบันทึกหมดเลย วิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยเราจะตรวจเช็คทันทีว่าเอ๊ะสินค้าเรามียอดเพิ่มขึ้นทุกเดือนเลยนะ ทุกวันเลยนะ จากสินค้าหมวดนี้หมวดนี้ เราจะได้วางของที่ทันสมัย ซึ่งหลักกลยุทธ์เนี่ยเขาเรียกว่าหลักการวาง shelf ที่เรียกว่า ABC
อื
ก็คือ
ม
เกรด A คือเกรดที่ประชาชนหรือลูกค้านิยมชมชอบเนี่ยวางไว้ที่สายตาแต่ถ้าลูกค้าเนี่ยนานๆหาทีเนี่ยก็ไปไกลหน่อยได้
ค่ะ อืม
อันนี้หลักของร้านสะดวกซื้อเขาว่าแบบนี้นะ
ค่ะ
ABC วิเคราะห์จากข้อมูล
ไปรหัสที่3กันต่อเลยค่ะ
หน้าที่ 3 ครับ การปรับตัวในบางทีภาวะเศรษฐกิจมันผันผวน อย่างเช่นเธอแผ่นดินไหวใจสั่น
อือฮึ ค่ะ
นะครับ เจอเหตุการณ์คุณทรัมป์ขึ้นกำแพงภาษี โอ้ข่าวเขาว่ามันแย่อย่างนี้อย่างนี้ วิธีที่ปรับตัวคือ 1 ตั้งสติครับ หาข้อมูลข่าวสารเช็คเยอะๆ 3 ไปปรึกษาผู้รู้ สิ่งต่างๆ เหล่านี้จะทำให้ท่านปรับกลยุทธ์ได้ แล้วดูว่าคนอื่นเขาปรับตัวยังไง ร้านที่ลูกค้ากลับเข้ามาสำเร็จปรับตัวยังไง บางครั้งต้องลดราคา บางครั้งยืนราคา แต่ปรับสภาพแวดล้อมต่างๆ ที่ดี อาจจะยืนราคาแต่ลดปริมาณนิดนึง เรื่องแบบนี้เป็นเรื่องของการปรับตัว เดี๋ยวมาเจาะทีละธุรกิจกันเลยในรายการนี้
สรุปแล้วก็คือทั้งหมดที่อาจารย์ถอดรหัสให้กับเรานะคะท่านผู้ชมสามารถนำองค์ความรู้นี้ไปปรับใช้กับ10ธุรกิจเทรนด์เด่นที่ตรงกับท่านผู้ชมได้เลย
ได้เลยครับ
อย่างนั้นเลยนะคะเอาละค่ะทั้งหมดนี้คือการถอดรหัสแก้เกมเศรษฐกิจเราจะพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอาจารย์จะสรุปแล้วก็เคาะกลยุทธ์ให้กับเราเลยนะคะเดี๋ยวกลับมากับแก้เกมเศรษฐกิจค่ะ
สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทย โตโยต้า
กลับเข้าสู่แก้เกมเศรษฐกิจค่ะ ในช่วงนี้จะมาสรุปยุบย่อให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจชัดเจนเกี่ยวกับ10ธุรกิจเด่นในปี 68 ว่าท่านจะเริ่มต้นธุรกิจนั้นต้องทำอย่างไร และถ้าสถานการณ์เศรษฐกิจโลกเขาเปลี่ยนแปลงไป เราจะต้องปรับตัวตั้งรับอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะมาสรุปให้เราได้เห็นข้อเท็จจริงเรื่องนี้กันพร้อมนะคะ
พร้อมครับ
ไปกันเลยค่ะกับช่วงของเคาะกลยุทธ์แก้เกมเศรษฐกิจค่ะ
ช่วงเคาะกลยุทธ์แก้เกมเศรษฐกิจ สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทย โตโยต้า
เคาะกลยุทธ์แก้เกมเศรษฐกิจในวันนี้นะครับเราจะพูดถึงการเคาะกลยุทธ์ถึง 10 ธุรกิจเด่นในปี 2568 ว่าเราควรจะทำกันอย่างไรโดยเฉพาะยิ่งครับจะต้องร่วมกัน3ภาษาระหว่างภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาชนสำหรับภาครัฐปีนี้เป็นปีของความผันผวนนะครับเศรษฐกิจไทยมีอาการไม่นิ่งมีอาการฟื้นตัวช้าการที่รัฐบาลนั้นจะมีมาตรการกระตุกกระตุ้นเศรษฐกิจให้เศรษฐกิจนั้นขยายตัวในกรอบ 2.5% ถึง 3% เป็นสิ่งที่จะทำให้ประชาชนมั่นใจและทำธุรกิจได้อย่างคล่องตัว สำหรับภาคเอกชนครับก็มีความจำเป็นที่จะต้องปรับตัวไปตามสถานการณ์ใครอยู่ในกรอบของ ธุรกิจเด่นท่านก็รักษาประคองและทำให้ธุรกิจของท่านนั้นโดดเด่นต่อไป แต่ใครอยู่ในธุรกิจร่วงขอให้ท่านนั้นปรับปรุงความล้าสมัยให้มาเป็นความทันสมัยลูกค้าต้องการเห็นป้ายราคาชัดเจนต้องเข้าไปในร้านนะครับที่มีการตกแต่งสวยงามหีบห่อผลิตภัณฑ์สวยงามนะครับและมีความสะอาดสะอ้าน คนทำธุรกิจต้องปรับตัวสำหรับภาคประชาชนนั้นมี2มิติครับ ถ้าท่านต้องการเป็นพนักงานทำงานให้กับองค์กรต่างๆอยู่ในธุรกิจเด่นนั้นท่านต้องฝึกปรืออาชีพฝึกปรือทักษะ เติมเสริมทางด้านเทคนิคทางด้านดิจิทัลทางด้าน AI ปรับบุคลิกของตัวเองให้พูดสื่อสารภาษาอังกฤษหรือภาษาต่างประเทศเช่นภาษาจีนทำให้เราสามารถที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวได้อย่างดีแต่ถ้าท่านอยากทำธุรกิจนั้น ต้องเข้ามาศึกษารายละเอียดให้อย่างชัดเจนรู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งนี่กลยุทธ์ของการปรับตัวเข้าสู่10ธุรกิจเด่นครับ
ย้ำอีกครั้งสรุปสุดท้ายค่ะอาจารย์คะ
ครับ
เหลือเวลาที่นับจากนี้ไปนะคะก็ถือว่าตั้งแต่ต้นปีที่มีการเปิดเผยข้อมูลมาว่านี่คือ10ธุรกิจเด่นในปี
ครับ
68 ตอนนี้ผ่านไปแล้ว4เดือนแล้วนะคะ
ครับ ครับ
3-4 เดือนที่ผ่านมา
ครับ
ที่เวลาที่เหลืออยู่ตอนนี้ยังมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนยังไงคะ
ครับก็ยังมีโอกาสครับเพียงแต่ว่าความโดดเด่นมันอาจจะไม่ได้โดดเด่นเหมือนกับที่เรามองตั้งแต่ปลายปีแล้วต้นปีว่าเศรษฐกิจมันลื่นไหลไปง่ายแต่ตอนนี้มันมีทั้งปัญหาอุปสรรคทั้งสงครามการค้าแต่ว่าอย่างที่ผมบอกคือ10ธุรกิจเด่นเนี่ยข้อเด่นที่สุดก็คือว่ามันคือ เมกะเทรนด์
ค่ะ
เพราะฉะนั้น4หมวดหลักแรกเนี่ยที่บอกว่ามันคือเทรนด์เนี่ยยังไงยังเติบโตได้แน่นะครับไม่ว่าเป็นสุขภาพความสวยความงามนะครับไม่ว่าเป็นเรื่องของสายมูนะครับไม่ว่าเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมตลอดเป็นเรื่องเกี่ยวกับพฤติกรรมของคนความทันสมัยมีอะไรที่ปรับตัวไปตามเศรษฐกิจหมวดที่5ท่านแรกที่อาจต้อง
ค่ะ
ปรับตัวหน่อยหนึ่งครับ
ค่ะสรุปคือต้องขยันนะคะจะลงมือทำธุรกิจทั้งทีอย่าไปคิดว่าอุ๊ยมีเงินลงทุนอย่างเงี้ยมันเสี่ยงมากเพราะฉะนั้น
ครับ โอ้มันลงหลายตังค์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยงานเวลาทำธุรกิจเนี่ยต้องจริงจังครับต้องจริงจังและต้องรู้จริง
ใช่ค่ะ ห้ามเจ๊ง
ใช่
ต้องสำเร็จเท่านั้น
ครับ
ถ้าจะให้ดีต้องทำยังไงนะคะ
มีเคล็ดลับมีคาถา
ค่ะ ค่ะ
มาเรียนที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
แน่นอน
เพราะว่ามีทั้งหลักสูตรตรีโทเอกและหลักสูตร short course
ค่ะ
เรียนกับมืออาชีพและจะเป็นมืออาชีพครับ
นี่ ที่
มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
แล้วก็ต้องขอบคุณนะคะมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยที่ทำให้เราได้มาพบกับท่านผู้ชมแบบนี้ล่ะค่ะขอบพระคุณธนาคารกสิกรไทยและโตโยต้าด้วยนะคะรวมพลังส่งข้อมูลความรู้เศรษฐกิจไทยเศรษฐกิจโลกมอบให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านทุกวันพฤหัสบดี
ครับ
5 ทุ่มครึ่งทางช่อง 3 HD 33 และกลับมาพบกันใหม่นะคะกับรายการแก้เกมเศรษฐกิจสวัสดีค่ะ
แก้เกมเศรษฐกิจ สวัสดีครับ